เพื่อจะเป็นการทำพิธีเพื่อเข้าสู่พระครู ครับทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ครับเจริญสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญโชค นาทีนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระวันนี้ขอน้อมถวายความต้อนรับพระสงฆ์แก่คณะเจ้าภาพพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ที่ได้มาอาราธนาและในส่วน ขอแสดงความยินดีต้อนรับ อุบาสกอุบาสิกาคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าน้าอา และผู้เป็นน้องที่ ขออนุญาตนะครับ ที่พบเทพบุตรเทพธิดา มาจากอำเภอเมืองต่างๆนะครับโอกาสนี้ขอประกาศพระพุทธศาสนา ในคุณพระธาตุแทนกอ ต่างๆมาจากหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลญาณวิสุทธิ์นะครับที่เดินทางมาถึงในเช้าวันนี้นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ข 4555นะครับขอความเมตตาเลื่อนรถให้ท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ในการนี้ขออนุญาตนำพระคุณมีเกียรติที่เคารพครับที่พระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ มีพระสงฆ์องค์สมณศักดิ์ จากกรุงเทพมหานครบ้างจากจังหวัดนนทบุรีบ้างแล้วก็จากหลายจังหวัดนะครับ ที่ฉันภัตตาหารเช้าอยู่ขณะนี้นะครับที่เป็นประพิธี นะครับ นะครับญาติโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วคือส่วนที่เป็นพนักงานขับรถยนต์หลวงพ่อนะครับ ตอนเช้าวันนี้นะครับตามบัญชีเบื้องต้นก็คือ นะครับ หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตศรีอยุธยา และเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพมงคลนิยาน ท่านเจ้าอาวาส วัดบวรมงคลนะครับวัดบวรมงคล คนโบราณเรียกว่าวัดลิงขบนะครับวัดลิงขบ เป็นอำเภอนิคมท่านรองหรือวัดโพท่าเตียนนะครับ ประกาศเลื่อนรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ กไก่ข 4555นะครับถ้าเลื่อนแล้วขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับถ้ายังไม่ได้เลื่อนรถขอความเมตตาเลื่อนรถสักนิดหนึ่งขอบพระคุณมากครับ ครับ ทดสอบ ทดสอบ คุณเจ้าของรถเสียนะครับ หรือผู้ที่ทดสอบแล้วก็มอบไว้ แล้วก็พระเดชพระคุณพระคุณเจ้า วัดวังพระอาราม นี้ขอกราบเรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับว่า เมื่อใด มีของที่ ชาวบ้านถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณผู้ทรงอาณาจักรทางวัด ให้เข้าใจว่าให้เข้าใจว่ามีค่าการเลี้ยงจากในส่วนของ พระพุทธเจ้าในทุก ประจำที่นี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีท่านพระเดชพระคุณพระเจ้าที่มาพระ เจ้าคณะอำเภอศรีพนมไพร
เอาไอ้นั่น
เจ้าอาวาสวัด
น้ำผึ้งขวดหนึ่ง
พระเดชพระคุณท่าน
ไปแล้วไว้เลย
พระเจ้าพระคุณทอง ที่จากพระของที่พระ ก็ ต่อได้ หลวงพระคุณ ท่าน พระคุณพระเจ้าคณะพระคุณเจดีย์โดยสำนักงานพระคณะภาค 4 ได้มา โดยพระคุณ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  พระคุณ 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 ต่อไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูศรีสังโฆ และคุณใจ รองเจ้าคณะภาค 1เจ้าอาวาสวัดหงส์สนามกวาง พระเดชพระคุณ ท่านหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลโลภุ นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้เสียงดังฟังชัดทุกส่วนญาติโยมในพื้นที่พัฒนานะครับ พระเจ้าคณะพระคุณเจ้ารูปใดวัดใดหรือพระอารามใดนะครับ จะถวายมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณท่านพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธิญาณ ท่านเจ้าอาวาสวัดภคินีนาถวรวิหารนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญก็ขอกราบนมัสการ นะครับแล้วก็ญาติโยมร่วมกันนะ ถ้ามาเป็นคณะขอความเมตตาเข้าแถวร่วมกัน
อธิษฐานจิต แผ่เมตตาให้กับ
ถ้ามาเป็นคณะขอความเมตตาเข้าแถวให้เป็นรูปหมู่รูปพร้อมนะครับเพื่อความสวยงาม วันนี้มีพี่ๆที่เป็น ช่างภาพนะครับผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักพิมพ์นะครับ แต่ดูแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะนี่แหละครับเขาเรียกว่า คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยปัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตนะครับนี่แหละครับยิ้มแย้มแจ่มใส ถือว่าเป็นผู้ที่มีธรรมะอยู่ในหัวใจอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นผู้ที่มีธรรมะอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะครับ
โลโล1 2 3
มีภาษา การพัฒนาของเราท่านหลวงพ่อมีจำนวนมากนะครับ นะครับ ก็ พระคุณเจ้าภายในศาลาอนุรักษ์นี้นะครับ แซวมาที่กับผมว่าโอ้นะอาจารย์ท่านสั่งพูดด้านไหนไฟดับนี้นะครับที่จริงไม่ใช่นะครับ พระอาจารย์ท่านก็เป็นไปตามธรรมชาติ ท่านอาจารย์พระครูปลัดปัญญาวรวัฒน์ครับท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางเสาธง ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีเสาธงครับเดินทางมาถึงจากอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับถวายการต้อนรับเป็นประคุณ ครับเข้าแถวนะคุณแม่นะคุณแม่จ๋าเข้าแถวแล้วก็รับเมตตาธรรมรับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิญาณแล้ว ก็ทยอยกลับออกมานะครับ กับผมขอกราบเรียนเพิ่มเติมว่า วัตถุมงคลที่ได้ไป นะครับ วัตถุมงคลที่ได้ไปจะเป็นชนิดใดก็ตามนะครับนั่นคือความสมบูรณ์แห่งการประกอบพิธี ในการพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้มีเกียรตินะครับนำไปกราบไปไหว้ไปบูชาสักการะไม่ใช่พอไปถึงบ้านแล้วนะครับไปเสียบนตู้เย็นไปเสียบนตู้กับข้าวอย่างนี้ไม่เกิดพุทธานุภาพนะครับไม่เกิดพุทธานุภาพไม่เกิดพลานุภาพ ที่จะเกิดพุทธานุภาพพลานุภาพก็คือ จะต้องกราบไหว้บูชาสักการะรำลึกถึงพระคุณ ต่อ โอกาสสักการะขอกราบอาราธนาภายในศาลาอนุรักษ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งในบรรยากาศที่ศาลาอนุรักษ์แห่งนี้นะครับก็ตกแต่งประดับไว้ ด้วยบรรยากาศที่สวยสดงดงามอย่างยอดเยี่ยม ครับ เอาเป็นว่าขอ
เมืองจันทร์นะนั่นน่ะสิเมืองจันทร์เมืองจันทร์เมืองจันทร์ครับ
ความเมตตานิมนต์ไปนะครับ เพียงแต่ว่ายกมือไหว้หลวงปู่ก็พอติดตามด้วยด้านนอกโน้นนะครับครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ ท่านอาจารย์พระครูสุทธิธีรยานนะครับท่านอาจารย์มหาไวยพจน์เราท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางบัวทอง นะครับเจ้าอาวาสวัดสามงามและก็เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม แห่งที่2ประจำจังหวัดนนทบุรีครับก็กำลังเข้ามาเพื่อที่จะได้น้อมถวายมุทิตาสักการะอยู่นะครับ ครับก็พระคุณเจ้าที่ อยู่ในช่วงเดินทางมาถึงใหม่ๆนะครับ ก็ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งและก็นิมนต์เข้าสู่ห้องภัตตาหารครับช่วงนี้เพียง 7 นาฬิกา 6 นาทีเท่านั้นเองครับอยู่ในช่วงของอาหารเช้า นะครับคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานนี่ฉันจังหันนะครับ จังหัน นะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่ใดไม่ได้ฉันจังหันนะครับนิมนต์ครับนิมนต์นะครับ รี ขอเรียนเชิญเข้ามาที่ศาลาอนุรักษ์ครับเพื่อขึ้นมารับไทยธรรมไปที่วัดด้วยครับผม ครับเทพนารีวัดเทพากรนี่ก็เป็นวัดพี่วัดน้องว่างั้นนะครับเนาะ ครับก็ ตรงนี้นะครับวัดพระกินีนาถนี้อยู่ในเขต การปกครองคณะสงฆ์ในเขตบาง13วัด นะครับในจำนวน23วัดนี้นะครับเป็นพระอารามหลวง5พระอารามที่เหลือนั้นก็เป็นวัดทั่วๆไปนะครับในจำนวน5พระอารามนั้นรวมอยู่วัดพระกินีนาถวรวิหารเราอยู่ด้วยนะครับนี่คือข้อมูลจำเพาะนะครับข้อมูลจำเพาะครับก็นำมากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องได้กรุณารับทราบในสิ่งที่เกี่ยวข้องวันนี้วันอุดมมงคลนะครับที่ท่านผู้ปกครองท่านทั้งหลาย นะครับได้แสดงออกถึงความเคารพนับถือ แสดงออกถึงกตัญญูกตเวทิตาคุณในพระเดชพระคุณ ผู้ ที่ดำรงตำแหน่งในคำว่าท่านเจ้าอาวาสนะครับ ในคำว่าท่านเจ้าอาวาสนั่นเอง เจ้าอาวาสคำนี้นะครับเป็นคำที่ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ของวัดนั้นๆเต็มที่เป็นผู้แทนของวัดในฐานะที่เป็นนิติบุคคล แล้วก็เจ้าอาวาสนั้น พี่เอครับ วัดเทพนารีมาแล้วครับ ครับ และเจ้าอาวาสนั้นนะครับเมื่อได้รับแต่งตั้งหรือมีพระบัญชาให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เป็นที่สมบูรณ์แล้วนะครับก็ยังมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญาทั้งนี้เป็นไปตามมาตรา 5 พรบคณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งด้วยนี่คือสถานะของท่านเจ้าอาวาสนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงก็ดีหรือพระคุณพระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งในชุดฉันภัตตาหารเช้าทั้งในชุด เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เจ้าพนักงานการจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจาก เขต พัดก็ดี ขอบพระคุณพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตบางพลัดก็ตามนะครับรวมถึงอปพร ที่ได้ดูแลในระบบการจราจร รวมถึงเจ้าหน้าที่ของวัดพระกินีนาถเราด้วยนะครับที่ทุ่มเทแรงกายเสียสละ มาปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญยิ่งวันนี้ครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ได้กราบเรียนไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอยู่ นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี พระเดชพระคุณ ท่านพระอาจารย์จิรวัฒน์จันทรังสี นะครับเดินทางมาจากวัดเบญจคีรีนคร วัดเบญจคีรีนครอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีแล้วก็ยังมีพระคุณเจ้าหลายรูปนะครับได้รับรัตนาฉันเพลบ้างแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์มีศาสนกิจทั้งนอกวัดและในวัดมีความสำคัญที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนา ถือโอกาสวันนี้มากราบหลวงปู่แล้วก็น้อมถวายพระพุทธสักการะหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิญาณก่อนเวลาที่ระบุไว้ในฎีกาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับ มีการเจริญพระพุทธมนต์ในเวลา 10 นาฬิกาเศษๆด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อ เป็นการ กราบเรียนผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าในเวลา ประมาณ 10 นาฬิกาเศษๆดังกล่าวนั้นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ นะครับ ในต้นสมัยพระบาทสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นั่นเองครับ มีจำนวน 24 รูปนะครับดังรายนามต่อไปนี้ 1 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมสุธีเจ้าคณะภาค 12 กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษ 2 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 14 วัดสามพระยานะครับ2รูปนี้ ครับถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระโสภณสุตาลังการ นะครับรองเจ้าคณะอำเภอ
1 1 1 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 1 2 1 1 2 3 4 1 1 1 3 4 1 1 1 1 2 3 4 1 1 1 1 2.
คณบดีวิทยาลัย ครับก่อนหน้านั้นท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศาสนวงศ์รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง วัดหงส์วัดวาราม นะครับก็ได้เดินทางมาถวายมุทิตาสักการะและก็รับการถวายไทยธรรมเสร็จสิ้นผ่านไป ครับท่านผู้มีเกียรติครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงรับประทานอาหารเช้านะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้เติมพลังนะครับขอเรียนเชิญนะครับ บรรยากาศด้านนอกศาลาอนุรักษ์นี้นะครับ ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับรับแสงอรุณแห่งพระอาทิตย์ นะครับท่านหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิญาณ ทั้งนี้เราถือว่า ปูชาจะปูชนียานังนะครับเป็นบทพระบาลีบทหนึ่งในมงคล38ปูชาจะปูชนียานังแปลว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลสูงสุด ดังเช่นท่านทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ฆราวาสญาติโยม พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ได้เดินทางมาน้อมถวายมุทิตาสักการะ แสดงบรรยากาศที่ผ่านมานั้นนะครับอบอุ่นด้วย บารมีธรรมของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระมหาเถรานุเถระ ทั้งในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในส่วนจังหวัดนนทบุรีก็มากทีเดียวนะครับ ความอบอุ่นนี้เป็นเสมือนหนึ่งว่าเป็นเมตตาธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิญาณ ได้มีต่อคณะศิษยานุศิษย์ทั้งในส่วนพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า พระธรรมสุธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร สามพระเดชพระคุณ ผ่านไปนะครับสี่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมกิติมุนี เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติ ห้าพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมวิมลโมลี เจ้าคณะภาค 17 เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระราชครับที่อภรธุระครับ และก็ที่สำคัญคณะอุบาสกอุบาสิกาชมรมผู้สูงอายุเขตบางพลัดเป็นต้นนะครับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศาสนวงศ์ท่านรองเจ้าคณะภาค 1ก็ยังเมตตาเดินชมความสวยความงามของวัดวารามไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถไม่ว่าจะเป็นพระวิหาร ไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์ไม่ว่าจะเป็นพระสถูป แล้วก็ดูแลดูในภาพรวมก็คือวัด mapping นั่นคือการวาง layout หรือจัดภูมิทัศน์ของวัดภคินีนาถ สวยในอดีตไม่พอสวยในปัจจุบันด้วยแล้วก็จะสวยยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ
เป็นไม่มาก
รายนามพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ชุดเจริญพระพุทธมนต์เพิ่มเติม พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมสิทธิเวทีกรรมการและเลขานุการสกพ ญาติโยมครับคณะสงฆ์เราท่านก็มีคำอักษรย่อนะสกพมส อย่างนี้นะครับเนาะซึ่งจะได้อธิบายในเวลาอันเหมาะสมแต่ละช่วงต่อไป ท่านเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิเศษราม และก็ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ของวัดช่างหล่อคลินิก ท่านรองเจ้าอาวาสวัดสำเนียงธราราม ครับฟังในนามพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์เพิ่มเติมนะครับท่านผู้มีเกียรติฟังกับผมแล้วก็พิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการฟังช้าๆว่าท่านรู้จักพระคุณเจ้ารูปนั้นๆหรือไม่ ท่านเคยไปวัดวารามนั้นๆหรือไม่ประการใดนะครับ ต่อไปพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีสุธรรมมุนี เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปิฎกโกศล เลขานุการเจ้าคณะภาค 7ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุเมธมุนี เจ้าคณะตำบลเกาะเกร็ด เจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสพระอารามหลวงแห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี พระเดชพระคุณนะครับท่านหลวงพ่อเจ้าที่จะได้เป็นอนุโมทนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณธีรคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระวัด ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดาราม นะครับ ท่านผู้มีเกียรติฟังแล้วเป็นยังไงครับรู้จักพระคุณเจ้าจากวัดสระเกศไหมรู้จักพระคุณเจ้าจากวัดนั้นวัดนี้ไหม นะครับทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อก่อให้เกิดศรัทธาและประสาทะยิ่งขึ้นไปเมื่อท่านฟังแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับ การฟัง ในสิ่งที่เป็นมงคลนั้นก็ถือว่าเป็นมงคลต่อท่านผู้มีเกียรติแล้วนะครับ เรียกว่า เรื่องอารมณ์แห่งวันอุดมมงคล รับสิ่งที่เป็นมงคลฟังสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็สัมผัสสิ่งที่เป็นมงคลด้วยการน้อมถวายบูชาสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิญาณนะครับ